นี่จ้ะหน้าตาก็ประมาณนี้จ้ะ สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าทุกคนมาจ้าวันนี้จอยจะทำเนื้อผัดน้ำมันหอยจ้ะ ก็มีผักจ้ะนี่ผักที่จอยต้องใช้นะเพื่อนๆนะ มีผักอะไรก็ใส่ลงไปจ้ะจอยก็จะหั่นก่อนผักอันนี้ก่อนจ้ะ บรอกโคลีจ้ะ อันนี้ก็ก้านบรอกโคลีนะเพื่อนๆนะ จอยก็เอามาทำด้วยจ้ะ ชอบผักอะไรก็ใส่ลงไปจ้ะ พริกปาปริก้าจ้ะ จอยก็ล้างหมดแล้วนะเพื่อนๆนะเหลือแต่หั่นนี่แหละ อันนี้เนื้อจ้ะนะจอยไม่ผัดหมดนี่นะเพื่อนๆนะ จอยก็จะแบ่งครึ่งเอาจ้ะแล้วก็จะเก็บเอาไว้ ทำอย่างอื่นด้วย จอยซื้อเนื้อก้อนนี้มาประมาณ สิบหกปอนด์จ้ะเดี๋ยวจอยจะเขียนเป็นราคาไทยให้นะ มาจ้ะจอยก็จะปรุงด้วยน้ำตาลจ้ะนะ ใส่ลงไป น้ำตาลผงชูรสจ้ะใครไม่ใส่ผงชูรสก็รสดีนะเพื่อนๆนะไม่กินก็ผ่านไปจ้ะ ไม่ว่ากัน แล้วก็ ซอสหมักหมูนุ่มจ้ะนะ ใส่ลงไปจ้ะไม่มีก็ใส่ผงฟูลงไป กะเอาจ้ะ อยาก ให้นุ่มมากนุ่มน้อยก็ใส่ลงไปจ้ะ ประมาณนี้ น้ำมันหอยจ้ะ จอยจะหมักทิ้งไว้ประมาณสิบนาทีถึงมาผัดนะเพื่อนๆนะ อ้าวใส่น้ำมันหอยลงไป อันนี้วางไว้ตรงนี้ก่อน ซอสปรุงรสฝาเขียวจ้า ใส่ลงไปนิดหน่อย ซีอิ๊วขาวนิดหน่อยจ้ะไม่มี ไม่มีซีอิ๊วฝาเขียวก็ใส่แต่ ซีอิ๊วขาวได้จ้ะถ้าไม่มีซีอิ๊วขาวก็ใส่แต่ซอสฝาเขียวได้นะ น้ำมันงาจ้ะ อ่าใส่น้ำมันงาลงไปกะเอาจ้า ชอบหอมมากหอมน้อยก็ใส่ลงไปเลยจ้า แป้งข้าวโพดสองช้อนโต๊ะจ้าคุณคูณนี่แหละจ้า นะใส่ลงไป ไม่มีแป้งข้าวโพดก็แป้งมันจ้า แป้งมันสำปะหลังนั่นแหละ อ้าวคลุกเคล้าให้เข้ากันจ้า แล้วก็หมักเอาไว้สักสิบถึงสิบห้านาทีจ้ะ หรือจะนานกว่านั้นก็ได้จ้ะหรือจะข้ามคืนก็แล้วแต่เพื่อนๆเนาะ ไม่มีเวลาก็สักสิบห้านาทีสิบสิบห้านาทีจ้ะ ถ้าเพื่อนๆจะใส่กระเทียมตัวนี้เลยก็ใส่ได้นะเพื่อนๆนะแต่จอยจะเอาไว้ผัดที่ ตอนหลังจ้ะใส่ตัวนี้ไม่ค่อยชอบอ่ะเพื่อนๆกลิ่นมันแรง ทิ้งไว้ก่อนแล้วค่อยนำไปผัด นี่จ้ะผักก็เตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ เนื้อก็หมัก ครบสิบห้านาทีแล้วจ้ะ ก็มีกระเทียมน้ำมันหอยซีอิ๊วขาวจ้ะ ใส่น้ำมันพืชลงไปจ้ะ ใส่กระเทียมที่สับเอาไว้จ้ะ เจียวกระเทียมให้หอมไม่ถึงต้องกับไหม้นะเพื่อนๆให้ออกเหลืองๆหรือหรือให้แค่หอมก็พอ แล้วก็ประมาณนี้จ้ะไม่ต้องถึงกับเหลืองจ้ะให้แค่กลิ่นหอมอ่ะ ใส่เนื้อลงไปให้หมดเลยจ้ากินกันหลายคนจ้ะเพื่อนๆนะ กินกันหลายคนเหลือก็ เก็บใส่ในตู้เย็นไว้ได้จ้ะ ผัดเนื้อที่หมักไว้ให้สุกจ้ะ เติมน้ำลงไปจ้า น้ำก็น้ำซอสที่อยู่ในกระมังเนื้อเมื่อกี้เนี่ยแหละจ้ะ เพราะว่าถ้าเราไม่เติมน้ำลงไปตอนเราผัดเราใส่แป้งข้าวโพดแล้วทีนี้มันจะไอ้นี่จ้ะเพื่อนๆมันจะเหนียว เกินไปจ้ะ แล้วแต่สูตรนะเพื่อนๆนะสูตรใครสูตรมันจ้ะ จอยจะผัดแบบนี้ให้สุกก่อนนะเพื่อนๆนะ แล้วจอยก็จะตักออก จอยถึงมาผัดผักจ้ะนะ บางคนก็อาจจะผักผัดผักเสร็จก่อน แล้วก็ค่อยมาใส่หมู แล้วแต่สูตรนะเพื่อนๆนะ แต่ของจอยจอยจะผัด ทุกอย่างแบบนี้ให้เข้ากันก่อนแล้วให้สุก แล้วจอยก็จะมาผัดผักทีหลังจ้ะ นี่จ้ะจอยก็ผักสุกแล้วนะเพื่อนๆ ให้น้ำเขา ยุบประมาณนี้จ้ะ เดี๋ยวจอยก็จะผัดผักจ้ะทีนี้ ใส่หัวหอมลงไปจ้ะ ไม่ต้องใส่หมดนะเพื่อนๆนะ พริกเอาขึ้นมาก่อนจ้ะ แครอทลงไปจ้ะ เอาผักเนื้อแข็งใส่ลงไปก่อนจ้ะเพื่อนๆนะ มันจะได้สุก ผักเนื้ออ่อนเอาไว้ใส่ทีหลัง บรอกโคลีจ้ะ ใส่น้ำตาลลงไปจ้ะ น้ำมันหอยจ้ะ ใส่ไม่ต้องมากจ้ะ เพราะว่า ตัวเนื้อของเรามันมีรสชาติแล้วจ้ะเพื่อนๆ ซีอิ๊วฝาขีซีอิ๊วขาวจ้ะ โทษที ผัดไปจ้ะ ผักไม่ต้องให้มันสุกมากนะเพื่อนๆนะ เพราะว่าบ้านนี้เขาไม่ค่อยกินผักแบบสุกเลยอ่ะเพื่อนๆ คือเขายังต้องการความกรอบอยู่จ้ะ อย่างนี้จ้ะ แล้วก็ใส่ ผักปาปริก้าลงไปจ้ะ พริกหวานนั่นแหละ ใส่ลงไป นี่จ้ะ จากนั้นใส่เนื้อที่เราผัด สุกแล้วจะลงไปจ้ะ ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไป ใส่ต้นหอมที่ซอยไว้ลงไปจ้ะ ต้นหอมกับพริก ชี้ฟ้าจ้ะ ใส่ลงไป ไม่ใส่ก็ได้จ้ะ ปิดไฟได้แล้วจ้ะ เพราะว่าสุกทุกอย่างแล้ว ใครอยากใส่ผักอย่างอื่นก็ได้จ้ะ พวกข้าวโพดอ่อนอย่างเงี้ยจ้ะ ถั่วลันเตาอะไรเงี้ยใส่ได้จ้ะ มีผักอะไรก็ใส่ลงไป จอยมีผัก ในตู้เย็นก็ประมาณนี้จ้ะ นะ ใส่เยอะเกินไปก็จะล้นจ้ะ ขนาดนี้ก็ล้นละ นี่จ้ะ หน้าตาก็ประมาณนี้จ้ะ สุกแล้วจ้า หน้าตาเป็นอย่างนี้จ้ะนะ ชิมให้ดู จะชิมหรือจะกินนี่แหละ เนี่ย เนื้อนุ่มมากจ้ะ อร่อยมากจ้ะ โอเคงั้นจอยฝากคลิปนี้ไว้ด้วยจ้ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้ะ ขอบคุณค่ะ